วันนี้ครับทางคณะกรรมการศึกษาแนวทางในการจัดทำประชามติเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับที่ถูกตั้งโดยรัฐบาลเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับเพื่อสรุป ข้อเสนอนะครับที่จะส่งต่อให้ครม.นั้นพิจารณาดำเนินการนะครับโดยในการแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าคณะกรรมการศึกษานั้นเนี่ยได้เสนอนะครับให้ครม.นั้นเดินหน้าในการจัดทำประชามตินะครับโดยคำถามที่จะถูกถามในประชามติรอบแรกนะครับซึ่งจะเป็นครั้งที่1จากทั้งหมด3ครั้งนะครับ เป็น1คำถามนะครับที่มีข้อความว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด1บททั่วไปและหมวด2พระมหากษัตริย์ ก็ต้องบอกว่าแม้การแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็อาจจะทำให้เราเห็นถึงความชัดเจนมากขึ้นในส่วนของ ขั้นตอนและก็กรอบระยะเวลาที่รัฐบาลจะดำเนินการนะครับแต่ว่าผมและพรรคก้าวไกลก็มองว่าคำถามที่คณะกรรมการศึกษานั้นออกแบบมาสำหรับการจัดทำประชามติรอบแรกนั้นเป็นคำถามที่น่ากังวลนะครับแล้วก็อาจจะกระทบ ต่อความเป็นไปได้ของการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งความจริงก็เป็นข้อกังวลที่เราได้สื่อสารกับทางตัวแทนของคณะกรรมการศึกษาก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงสื่อสารกับสาธารณะมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่เรากังวลเกี่ยวกับคำถามนะครับเพราะว่าในมุมมองของพรรคก้าวไกลเนี่ยเรามองว่าคำถามหลักที่ถูกถามในประชามติเนี่ยควรจะเป็นคำถามที่ถามถึงทิศทางภาพรวมหรือว่าเป็นคำถามที่มีลักษณะที่เปิดกว้างที่สุด เพื่อทำให้ประชาชนที่อาจจะเห็นตรงกันในภาพรวมว่าควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แม้จะเห็นต่างกันในเชิงรายละเอียดสามารถมาลงมติเห็นชอบหรือสามารถมาเห็นร่วมกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยคำถามหลักในประชามติมันควรจะเป็นคำถามที่เปิดกว้างที่สุดสามารถสร้างความเห็นร่วมได้มากที่สุดแต่ถ้าเรามาดูคำถามที่ทางคณะกรรมการศึกษานั้นออกแบบมานะครับจะเห็นว่าเป็นคำถามที่พยายามจะ ยัดไส้นะครับเงื่อนไขหรือรายละเอียดบางอย่างเข้าไปในตัวคำถามนะครับจนทำให้ประชาชนบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถาม และว่าไม่เห็นด้วยกับอีกบางส่วนของคำถามจนไปเพิ่มความเสี่ยงที่กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกกีดกันออกจากกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดนะครับสมมุติว่าประชาชนบางคนอาจจะมีจุดยืนว่าอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ไม่เห็นด้วยกับการไปล็อกเนื้อหาในหมวด1หมวด2ที่ปัจจุบันถูกบรรจุไว้เป็นเงื่อนไขของคำถามประชามติที่คณะกรรมการออกแบบมาเนี่ยเขาจะอยู่ในสภาวะที่ลำบากใจมากว่าจะลงคะแนนอย่างไรนะครับ ถ้าเขาลงคะแนนไม่เห็นชอบนะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับตัวเงื่อนไขในการล็อกเนื้อหาในหมวด1หมวด2เนี่ยก็กลายเป็นว่าคะแนนของเขาเนี่ยก็จะถูกไปรวมอยู่กับคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยนะครับแล้วก็ไปเพิ่มความเสี่ยงนะครับที่จะเป็นการปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ในมุมกลับกันนะครับถ้าเขาเกิดลงมติเห็นชอบก็กลายเป็นว่าเขาก็ถูกบีบนะครับให้ต้องโหวตเห็นชอบหรือว่าไปรับรองเงื่อนไขของการล็อกเนื้อหาในหมวด1หมวด2ที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่าคำถามที่ถูกออกแบบมาโดยคณะกรรมการศึกษาเนี่ยเป็นคำถามที่มีลักษณะของการ ยัดไส้นะครับเงื่อนไขบางประการเข้าไปแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นการ มัดมือชกประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยทางผมและพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าหากรัฐบาลยังคงต้องการ ให้ มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่สำเร็จเนี่ยก็อยากให้ทบทวนนะครับตัวคำถามที่ถูกใช้ในการจัดประชามติรอบแรกนะครับให้ควรจะเป็นคำถามที่เปิดกว้างที่สุดสามารถสร้างความเห็นร่วมได้มากที่สุดโดยหากรัฐบาลยังคงยืนยันว่าต้องการจะมี การเพิ่มเงื่อนไขเกี่ยวกับการล็อกเนื้อหาในหมวด1หมวด2เนี่ยก็สามารถแยกส่วนนั้นออกมาเนี่ยเป็นคำถามรองได้อย่างเช่นคำถามหลักอาจจะเป็นคำถามที่เปิดกว้างถามว่าเห็นชอบหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ส่วนคำถามรองหากรัฐบาลประสงค์จริงๆก็สามารถถามตามมาได้ว่า เห็นด้วยหรือไม่ว่าในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยไม่ควรมีการแก้ไขเนื้อหาในหมวด1และหมวด2เป็นต้นพอเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้พอคำถามหลักมันเปิดกว้างเนี่ยมันจะทำให้ประชาชนทุกคนที่อยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เห็นตรงกันในทิศทางภาพรวมแม้เห็นต่างกันในเชิงรายละเอียดว่าควรจะมีการล็อกเนื้อหาในหมวด1และหมวด2หรือไม่เนี่ยสามารถโหวตเห็นชอบร่วมกันได้แล้วก็เพิ่มแนวร่วมและเพิ่มโอกาสนะครับที่ประชามตินั้นจะผ่านและเราจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ดังนั้นครับยืนยันว่าข้อกังวลที่เรา แสดงออกในวันนี้เนี่ยเป็นข้อกังวลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าแต่ละคนมีจุดยืนเรื่องการล็อกเนื้อหาในหมวด1หมวด2อย่างไรนะครับจะเป็นข้อกังวลที่ยึดอยู่บนหลักการว่าคำถาม ที่ถูกถามเป็นคำถามหลักในประชามติเนี่ยควรจะเป็นคำถามที่เปิดกว้างและก็ไม่มีการ ยัดไส้เงื่อนไขหรือว่ามัดมือชกประชาชนไม่ว่าจะในเรื่องใดๆก็ตาม